มีรถมีอะไรเข้ามาในพื้นที่นะครับบ้านใหม่นะครับหมู่สิบห้าผมผู้ใหญ่บุญลือกำลังจะขอตรวจสอบใบอนุญาต
ครับ
มาแต่ใส่นอครับ
พุทธังโภคาลามาเงินดีธรรมังโภคาลามาเงินดีสังฆังโภคาลามาเงินดีสาธุ
ขออนุญาตเบิ้งใบ เอ่อเข้าพื้นที่นะครับ ไปขออนุญาตเรียอะไร
ครับเอาเที่ยงครับโชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ
ทีนี้กฎหมายเรียอะไรมันออกมาแล้วมันควบคุม การเรียอะไรเพราะว่าคนหากินทั้งบ่บ่บริสุทธิ์
ครับสวัสดีครับพี่พ่อ
มันหลายครับ
เออ
อ่าอันนี้มันเป็นของ นอกพื้นที่นะครับนี่อันนี้วัดเทวาแสงธรรม
เออ
เออ เอ่อนี่
ก็มาขอ
อันนี้ก็คือหากินได้เฉพาะวัดเอ่อเทวาแสงธรรมเด้อครับเด้อถ้าพวกท่านที่เข้ามาในเขตอำเภอชุมแพก็เข้าไปในอำเภอครับเมื่อนี้วันอาทิตย์ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่อยู่ไปขอเขาบอกว่าขออนุญาตเรียอะไรพื้นที่อำเภอชุมแพ
ครับ อืม
ทุกหมู่บ้านมันสิมีระเบียบของเขาว่าห้ามรถเลี่ยอะไรเข้ามาในเขตหมู่บ้าน
อืม
ถ้าไม่มีใบขออนุญาตจากอำเภอ
อืม
ครับเพราะว่าถ้าพวกผมบ่ปฏิบัติทั้งซี่ เอ่อเกิดเขาร้องเรียนก็คือจบข่าวผู้นำก็คือตายเหตุเลสเพราะว่ามันสิมีผมต้องรายงานเขาถึงอำเภอรายงานเขาถึงตำรวจ
อืม
ก็คือถ้าพวกท่านบ่ฟัง ก็สิขออนุญาตให้จอดท่าอยู่นี่แล้วก็สิโทรเอิ้นตำรวจมา
เดี๋ยวผมจะออกไปจากพื้นที่กันแล้วกันครับผม
สอบสวน ครับก็คืออยากเฮ็ดถ้าอยากเฮ็ด ทุกหมู่บ้านต้องเฮ็ดจังซี่เบิดครับ
เดี๋ยวสิไป ออกไปสิไปเข้าไปในเชฟพุ่มนะครับเพราะว่าผมก็นึกว่ามันอยู่ใกล้ๆกันผมก็เลยแวะเข้ามา
ก็ก็